สวัสดีครับ พบกับ Step Rap by hockhacker นะครับ อีกครั้งหนึ่งที่หายไปหนึ่งเดือนนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าถ้าใครติดตามผมอยู่น่าจะรู้แล้วว่า Rap is Now ทำ podcast ละ ผมก็เลยไปจัดอยู่ที่ Rap is Now Podcast นะครับ อย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วย เพราะว่าไป เรียกว่าไปขับเคลื่อนให้เกิดรายการขึ้นมา ซึ่งหลักๆก็ทำ Rap Recap นะครับ แล้วก็มี What's Good แล้วก็อาจจะมีการสัมภาษณ์ศิลปินต่างๆนานา แต่ว่าอย่างตอนนี้ก็เป็น Rap Recap The Rapper นะฮะ ก็ จริงๆสถานการณ์ตอนนี้มีมีสองเรื่องที่จะพูดนะ เรื่องนึงเรื่องนี่แหละ เรื่องเราผมไปจัดอยู่กับ Rap is Now Podcast ก็ กดติดตามได้ เดี๋ยวให้มันขึ้นตอนท้าย แล้วก็ค้นในแอป อ่า Podcast Player ได้เหมือนกันนะครับ Spotify Apple มีหมดนะฮะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่จะพูดเนี่ย ฝากไว้สั้นๆ แล้วกันสำหรับสถานการณ์ อ่าโรคระบาด ไวรัสโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ก็ ที่แน่ๆเลยนะครับ มันจะยังไม่ผ่านไปในเร็วๆนี้แน่นอน คือหลัง ผมว่ามิถุนาเนี่ย ลืมไปได้เลย คือหลังมิถุนาแน่นอน หมายถึงว่าตัวเชื้อนะ แต่ว่าที่หนักกว่านั้นเนี่ย คือเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องธุรกิจ เรื่องการเงินเนี่ย เรื่องใหญ่ครับ แล้วก็กระทบกับการทำงานแน่นอน ตอนนี้เนี่ยแรปเปอร์หรือว่าศิลปิน หรือว่าอะไรเนี่ยที่ทำเงินจากรายได้จากเพลงจากงานโชว์อะไรเงี้ย สะเทือนหมด แล้วก็ล้มกันหมดนะครับ ตอนนี้ใครมีเงินสดก็เก็บไว้นะฮะ ใครยังทำเงินจาก YouTube จากยอดวิว จากการอ่าสตรีมเพลงได้อยู่ก็ขยันทำ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงกอบโกยแล้วแหละ แต่ว่าถึงแม้ว่ายอดมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะ แต่ว่าทำไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่างานโชว์งานจ้างเนี่ยหายหมด เหลือออนไลน์เนี่ยก็ต้องสู้กันหน่อย เพราะว่าต้นทางเขาก็ไม่ได้มีเงินเหมือนกัน หมายถึงต่างประเทศอะตอนนี้ก็เดือดร้อนกันทั้งโลกนะครับ เพราะฉะนั้นใช้จ่ายอะไรก็ต้องระวัง สิ่งหนึ่งที่จะสนับสนุนกันได้นะครับ สำหรับคนทำด้วยกัน หรือว่าแฟนเพลง หรือว่าอ่าแรปเปอร์ด้วยกัน คนทำ beat อะไรเงี้ยก็พยายาม อ่าซื้อ beat สำหรับผมนะ แนะนำว่าตอนนี้ช่วงนี้อาจจะต้องแบบ ถ้าอยากใครอยากซื้อ beat เนี่ย ก็ลองซื้อ beat จากคนไทยด้วยกันนะครับ ซื้อ beat คนไทย mix master ก็คนไทยด้วยกัน หรือว่าอะไรก็ตามที่ที่จะต้องซื้ออ่ะ พยายามหาจากคนไทยด้วยกัน ให้ถึงมือคนไทยด้วยกันดีกว่า ให้เงินมันหมุนในประเทศเราก่อน ตอนนี้ อืม พูดยากว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่แล้วมันจะกลับมาเป็นยังไงนะครับ วงการเพลงก็เงียบไปเลยเหมือนกัน อ่า เพลงฮิปฮอปหลายๆเพลงที่ปล่อยมาตอนนี้ก็จะเห็นว่าเป็นกระแสแบบเงียบๆ เพราะว่าข่าวมันยังไงก็สู้เรื่องโควิดเรื่องอะไรไม่ได้นะครับ ไหนจะไฟป่าที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย คือคนไทยมีเรื่องให้ต้องช่วยต้องฟังต้องติดตามกันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นโอกาสดีที่ใครอยากเก็บตัวเขียนเพลงก็ช่วงนี้อาจจะเหมาะแล้วแหละ เขียนทิ้งไว้หรือว่าอัด demo เก็บไว้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็ ไปติดตามกันนะครับ Rap is Now Podcast แล้วก็มีอะไรในเพจ Facebook ผมยังตอบเหมือนเดิมนะ มีน้องๆหลายๆคนส่งมาว่าปรึกษานู่นนี่นั่นก็ยังตอบเหมือนเดิม แต่ว่ารายการอัปเดตหลักๆจะไปอยู่ที่ Rap is Now Podcast แล้วส่วน Step Rap by hockhacker เดี๋ยวคงมาพูด อะไรกันบ้างไม่ให้หายไปแหละ แต่ว่าอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็น้อยอยู่แล้ว <laughs> ขำๆนะฮะ ก็ ฝากไว้นะครับ ขอให้โชคดีอยู่บ้านปลอดภัยทุกคนนะครับ Rap is Now จัด Knock M House ใครอยากส่ง Battle มีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบ นี้นะฮะ จัดไปเจอกัน สวัสดีครับ